กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พวกผม Shades เอส พี ดี นะครับ วันนี้ เราก็ไม่ได้มาทำคลิป ก็นานอยู่นะ <laughs> ก็หายหน้าหายตาไปเลยนะครับ ก็เมื่อวานเราได้ลงคลิปด่านใหม่ไปแล้วนะฮะซึ่งด่านนี้นะครับก็จะเป็นด่านที่ชื่อว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ มันอ่านว่าไงวะเนี่ย Thousand House Malchai มามมใจ <laughs> อ่านอ่านผิดนะฮะ รู้รู้รู้ว่าอ่านผิดนะครับ <laughs> เออเมื่อวานก็ได้ดูไปแล้วนะครับ ก็คลิปก็เวลา หนึ่งจุดหนึ่งหก นะครับ ก็ถือว่าก็เร็วพอสมควรนะครับ เพราะว่า ก็ก็ตอนนี้อยู่ที่ที่ที่เท่าไหร่วะ ตอนนี้ด่านใหม่อยู่ที่ น่าจะที่สี่นะ ที่สี่ปึ๊บ อ่า เป็นที่ห้าแล้วนะครับ อ่า ที่หนึ่งนะ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ นะ ยี่สิบเอ็ดเซฟ หนึ่งจุดหนึ่งห้า อ่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า หนึ่งจุดหนึ่งหก มี Move Red มาแซง มาแทนที่นะครับ รถส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็น Adjust นะ ส่วนผมใช้เป็น Lambo นะฮะ เออ เดี๋ยวต้องลองใช้เป็น Adjust ดูนะ ในด่านนี้นี่ครับ ก็วิธีการเล่นเนี่ยง่ายมากนะ คือแบบตอนแรกนึกว่ามันจะยากเว้ย มันจะยาก แต่พอเล่นจริงๆ คือจำด่านได้มันก็จบเลยนะ มัน มันก็จบเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรยากมากนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับด่าน อ่า เมื่อเมื่อจ่าย <laughs> อันนี้ก็เล่นในเอ่อเมทยี่สิบโล อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด่านกันก่อนนะครับ อ่ะ มาตรงนี้นะฮะ คือเริ่มแรกอ่ะ อยากให้เราสำรวจด่านก่อนนะครับ เพื่อที่จะจำด่านนะ ตรงนี้ก็ดิฟมา โอเค เดนวูสไป ดิฟ แอดวาน ไปตรงนี้นะครับ ปึ๊บ ไป คือขั้นแรกเลยคือเราต้องจำด่านให้ได้แค่นั้นเองนะครับ ไม่ว่าเราจะชนยังไงอะไรเงี้ย เราขอแค่แบบจำลายด่านได้อะแค่นั้นเองนะครับ นี่ไป แล้วก็ชิดซ้าย กดซ้ายรัวๆย้ำๆนะฮะ ไม่ให้ตกขอบนะครับ ก็รอบสองแล้ววิ่งเหมือนเดิมเลย นะฮะ นี่ มันไม่ยากนะครับ ตอนแรกๆผมก็เล่นได้ประมาณ หนึ่งจุดสามสาม เออ เล่นได้ หนึ่งจุดสามสาม นะครับ เพราะว่ายังไม่รู้ด่านนะ อ่ะ ตอนแรกเนี่ยคือไปทางนี้เลยเว้ย ไปทางนี้แล้วก็ปุ๊บ อ่ะ สมมติว่าปุ๊บ อ่ะ พอทีนี้คือเราก็รู้ว่า อ่ะ เราควรไปทางไหน เราได้ทางลัดแล้วอะไรเงี้ย อย่างเช่นตรง ตรงนี้นะครับ คือแบบมันเห็นไหม มันจะมีสองทางนะครับ ให้เราลงไปทางด้านล่างนะ ลงไปทางด้านล่างนะครับ เนี่ย โอ๊ย ไป แล้วก็ไหนลองมาทางนี้เฮ้ ทางนี้ก็ก็ไปได้นะครับ มันก็จะสวยนะ แต่ว่ามันก็จะอ้อมไปนะครับ นี่ประมาณนี้ นะฮะสำหรับด่านนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค ประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูลายวิ่งกันนะครับ ว่าแบบใช้ nitro ใช้ mini boost เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ มาฮะ เริ่มแรกเราก็ snap boost ไปนะ ตรงนี้ mini boost double boost นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็กด ซี ดับเบิลยู ดับเบิลยู ตรงนี้เอ่อให้เราทำการเอ่อ over drift ก็ได้ สิบห้า องศาก็ได้นะครับ เข้ามาตรงนี้ลอยมาตรงนี้ไม่ใช่ลอย quick turn มา แล้วก็ปึ๊บ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ให้ กะดีๆนะ กะดีๆนะครับ ถ้ากะพลาดก็คือจุ่มโค้งเลยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลงมา over drift ไป แล้วก็ปึ๊บ ส่วนถ้าถ้าถ้ารถ adjust เนี่ยมันก็สามารถแรง boost ได้ ความเร็วเนี่ยจะเพิ่มขึ้นแบบมหาศาลเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วก็นอกนี้ก็ไอไอตรงเนี้ยจะเป็นจุดสำคัญเลยนะฮะ เห็นไหม พอเราเรามาตรงเนี้ยนะครับ ให้เราทำการ Quick Turn ก็ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา เราโค้งกว้างมานะครับ สมมติว่าเราโค้งกว้างมาแบบนี้ โค้งกว้างมากเลยปุ๊บ แล้วให้ให้เราปุ๊บ slide drift มาอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเอ่อ เขาเรียกว่าแบบตรงแล้วนะครับ สมมติว่าเข้ามาตรงนี้นะฮะ อ่ะ โค้งกว้างมากนะครับ ให้เราชิดซ้ายไปเลยนะฮะ ชิดซ้ายเลี้ยวขวา quick turn จบนะฮะ ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวเราเริ่มใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ใครไม่ทันก็ stop แล้วก็กดเอ่อ low speed เอาเองนะครับ <laughs> นะ
Take a moment right here, feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair, going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run, dangerous but it's so fun. Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
Running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Oh, running low, keep running. I'm running low, keep running like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. Oh, run, run, run. Dangerous, dangerous.
ประมาณนี้นะครับ ก็ก็ผมไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าเล่นเวทยี่สิบ Pro นะครับ ปกติจะเล่นเอ่อ iPhone เออตอนนี้ย้ายไปไป iPhone แล้วนะ ไปสาวก iOS เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ตอนนี้นะครับก็รีแรงแล้วนะฮะ แล้วก็มี อี ซี ยู ใหม่เข้ามาด้วยนะครับ นี่ สีม่วงนะฮะ อี ซี ยู สีม่วงนะครับ ชุดเซตผู้ชายเป็นไง โอ้เป็น Polaris Star Star Source Core นะฮะ นี่สีม่วง เฮ้ยโคตรสวยนะ คือชอบมากนะสีม่วงเนี่ย ปึ๊บเอาไป เอาไปให้หมด เอาไปให้หมด เออ หมดแล้ว <laughs> นะครับ เราก็สามารถอัปเกรด อัปเกรดตรงนี้ได้นะ แล้วก็มันก็จะได้พวก เอ่อ เอามาอัปเกรดนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมไปซ้อมด่านใหม่กันนะครับ แล้วก็เอามาอวดกันด้วยนะ ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย